เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเมืองไทยมาลองขับเม็คโครครับ
สุดยอดเลยช่างเก่ง
ขับให้ทุกคันไหนๆมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปเที่ยวหาเขาที่บุรีรัมย์ด้วย หางานรถเกี่ยวผมด้วย รถเกี่ยวจอดนี่
ไอรอนเมืองไทยเลยด้วยนี่ช่างเก่งเลย
ไปกุญแจอยู่นี่พี่
สุดจัด
เดี๋ยวไปขับกัน
โอ้
รถเกี่ยวยังไม่ล้างเลยพี่ยังไม่มีเวลาล้างเลย อ่า ไปครับขึ้นเลย
อะไรให้ผมขึ้นก่อน
เมย์ถ่ายคลิปไป มาพี่ขึ้นเลย
มันขึ้นใหญ่กว่า
โห ไม่เยี่ยมเลย Mekko ด้วย
โอเค เอ้ยบอกกุญแจไว้ไหนวะ
เท่
ความฝัน ความฝันของเมืองไทย
ฝันเป็นจริงวันนี้เลยครับ
นี่ครับ อันนี้สตาร์ทแล้วผมตรงนี้
เอาวางเฉยๆก็สตาร์ทเลยครับ
ครับไม่ต้องใช้กุญแจครับ แต่รอมันขึ้นแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
นี่ครับ เมืองไทยเขาบอกเขาอยากมีเหมือนผม ผมก็เลยต้องให้ลองนะครับ
ไม่อยากก็รถเล็ก
ว่า ทำแบบผมมันลำบากนะ ต่อยมวยสบายกว่านะ อ่า พอพี่ พี่ฮูบุงกีเลยครับ เหมือนพับ ลงมา
เดี๋ยวนะพี่ขอตั้งสติก่อนได้ไหม
<laughs> เราดูบุงกี่ให้อยู่กลางแท็กครับ อยู่ระหว่างกลาง อ่า ครับผม ใช่ครับ อ่า ไม่กลางครับ อันนี้เบียด พี่พี่ขยับมา นั่นแหละครับ อ่า โอเคครับ
กลัวจัด
<laughs>
กลางดี
เอา เอาแขนขึ้นหน่อยได้ไหมครับ สุดยังครับ อ่า สุดแล้วพี่เดินได้เลยครับ เดินไปหลังบ้าน
ไปไหน
อ่ะไป
ได้พี่
อ่า ได้ครับ ได้ เราก็
อันไหนพี่ว่ามันไม่สมควรพี่บอกเลย
มันก็อยู่ที่มือเราครับแรกๆมันก็ตึงตั้งตึงตั้งธรรมดาครับ
ไม่อัน ไม่แบบอันไหนมันจะเสียหายพี่บอกเลย
ครับ
ผมไม่รู้
อาจจะครึ่งกองพี่อาจจะครึ่งกอง
เดินเบรกไหมพี่เครื่องกรองเนาะ
นะครับว่าครึ่งกองพอฝั่งนี้เป็นของเรา
<laughs> ไม่คุย
<laughs> ฝั่งนี้ของเราฝั่งนู้นเป็นของเขา นะครับว่าครึ่งกอง
อ๋อมันอยู่ที่มือเราเดี๋ยวผมตั้งดูนะ
ใช่ครับ
โอ้มันตามมือเลยอ่ะมันกำลังมัน
กระจายกระจายเลยครับ กระจาย
เดี๋ยวนะ มันต้องช้าๆว่ะผมว่าแรงมันก็แรงแรง
แรกๆเราก็ต้องช้าๆครับ ไวมันเราเอาไม่ทันครับ
ใช่ใช่ คุมยากมาก พวกพวกเขาเซียนนี่ต้องยอมรับนะพี่นะ
ใช่ครับ
ดูอ่ะขนาดผมว่าผมช้าแล้วเลยเนี่ยมันยังกระโดด
ใช่ครับแจ๋วเลย
กำลังมันเหลือๆเลยว่ะ
ใช่ครับ
ทรงพลังจัด
ของแคทนี่กำลังเขาจะดีกว่าทุกรุ่นนะครับ กำลังในการขุดในการงัดของเขา
ดูอ่ะเราแตะปุ๊บมันตึ๊บตึ๊บเลยอ่ะมันแบบมันมันเร็วจัด
อ่าอันนี้กำลังเกลี่ย
เนี่ยพวกเซียนเขาไวเลยอะแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
ของเราเราไวไม่ได้เลย แต่พลาดแต่พลาดนิดเดียวไม่เลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยมันเร็วจัด งงจัดเลย
เดี๋ยวในอนาคตครับผมจะไปขับเม็คโครใหญ่ของเมืองไทยบ้างครับเขามาขับผมแล้วผมก็ไปขับของเขาบ้าง
ขอขอให้มีเลย <laughs> ตอนนี้ ควบคุมควบคุมยากเหมือนกันเนาะ
ยาก
ผมว่าขับใครก็น่าจะขับได้แต่จะให้เนียนเนี่ยผมว่ายากว่ะ
ยากครับอยู่ที่ฝีมือประสบการณ์ครับเหมือนพี่ต่อยมวยอ่ะ
เนาะ ใช่ใช่
ทำไมคนต่อยครั้งสองครั้งถึงจะไปต่อย
ใช่ครับ
นั่นไม่ได้อะ พี่สามารถทำมีแบบผมได้แต่ผมว่ามันไม่สามารถมีแบบพี่ได้
อ๋อ
ผมไม่สามารถไปต่อยมวยได้
ความสามารถใครสามารถมันเนาะ
ใช่ครับแต่พี่สามารถมี Makro ได้แต่ผมก็ไปต่อยมวยไม่ได้ เคยต่อยอยู่ไม่นานครับ แต่ไม่เคยชนะ
<laughs> นี่มันยากว่ะมันจะเอาแบบเนียนๆไปเหมือนเหมือนเขามันยากจัง
แบบสโลปบุกกี่มาใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
มือมือต้องสัมพันธ์กันเลยครับ
นั่นแหละมันแบบ อุ้ย อันตรายเลย เราลองดิ โอ้ไม่ได้เลย
อ่าได้เริ่มได้เลยครับ
ยากว่ะ มีตรงไหนอีกวะ
นู่นเดี๋ยวไปขุดข้างหลังนู่นกันเลยครับเดี๋ยวผมเอาสายยางออกให้แป๊บนึงครับ
เอาขยะออกแล้วพี่
อ่าครับเนี่ยครึ่งกองครับครึ่งกอง
เขาต้องเอามือวางติดนี่ไหมพี่
มันก็แล้วแต่คนถนัดนะ
ถ้าให้มันเนียนน่ะหรือว่าอย่างนี้เหรอครับ
น่าจะทำที่วางแขนด้วยตัวนี้ผมว่านะแต่ผมไม่ถนัดหรอก ผมก็ถนัด จับกำ
มันต้องแบบแตะๆวางแรงก็ไม่ได้
อ๋ออันนี้ไม่ขี้ขยะ พี่ขยะพี่ดันไว้ที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราไปขุดแถวนู้นกัน นี่ครับไฟเมืองไทยล็อกขุดครับ นี่ ตักมาแล้ว
แรงจัด อ๋อเอาเอาเอาพื้นเท่าเดิมเนาะแต่ขยายมานิด
ครับ อ่าครับเอาลองเอาพื้นเข้าเดิมครับ
ด้วยด้วยขนาดรถใหญ่ยังดิ้นนะเล็กจะไปเหลือเลยเนาะ ดูว่า มันงงกันเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวก็ชินครับ อ่ารอบนี้ไม่ดังแล้ว รอบนี้ปล่อยคอนโซลทันครับ
มันต้องใจเย็น ผมมาโดนตัวเองแล้ว ลองเกียร์ไหม
อ่ะลองเคลียร์ลองเคลียร์
เอาไงต่อทีนี้
อ่าแล้วแต่พี่ครับลองจกข้างล่างเต็มบุกกี่แล้วบุกกี่พี่
ลึกๆเลยนะ
อ่าลึกๆเลยครับ
มันต้องใจเย็นๆถ้าเราแบบ ไปเร่งมันแรงมันดึบๆเลยอะด้วย เดี๋ยวลองตั้งหลักให้ดีก่อนนะ ผมต้องฝีมือจริงๆนะ
ลากมาเลยครับดินมันแข็ง
ลอยแล้ว โอ้โห เหลือจัดอะ
อ่า
โอ้
เอาไว้ข้างๆเลยครับไว้ข้างข้างล่างไว้ข้างไว้แถบแถบที่ยังไม่จบครับแล้วจกใหม่ ลองเลยครับลองลึกๆเลยลองตรงนี้บ่อเนี้ยเอาขอลึกๆเลย
ทำไมดิ้นดีอย่างวะ
ลากกลับมาครับลากกลับมาเลย
เต็มดี โอ้มันหนักมันนะนี่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับมันหนักครับ
มันหนักมันโยนโยนโยนเนี่ย
เอาใหม่อีกเมื่อกี้นี่เอาให้ลึก
โอ้ไม่น่าละมันหลวมไปพวกนี้มันทำงานหนักเนาะ
ๆใช่ครับอันนี้รถใหม่ยังมีงอแงงแงกหน่อยๆเลยครับมันไม่ให้ตัวได้
เรารู้เดิมเลย
อ่ารู้เดิมครับแล้วก็นี่ก็ไว้ฝั่งฝั่งขวามา
อ๋อเราอย่าไปฝืนมันนะ ไม่ต้องนี้เราก็โยนโยนโยน
ครับอย่างนี้ก็เราว่ามันมันจะยืดยาวเราว่าไม่ต้องตักเต็มเราตักแค่ตักแค่เต็มมุกี่ไม่ต้องล้นไงครับเพราะว่าเดี๋ยวตูดมันจะกระดก เอาอีกครับอีกยังไม่ลึกเดี๋ยวค่อยกบ
เอาอีกเหรอ
จะไปได้ที่เรา
อุ้ย
เป็นอยู่
อุ้ย ตูดแทบยก โอ้ย เดี๋ยวเหมือนกันว่ะ มันนั่งรถเหาะเลยอะ
<laughs>
โอ้มันยากไม่ใช่เล่นเล่นเลย ขับได้แหละขับได้เลยแต่ว่าจะขับเนียนเนี่ยยากว่ะ
อ่า
ต้องใช้เวลามันว่า
ว้าวนู่นลึกนะครับ
อ๋อทำงานก็ประมาณนี้เลยนะ
ครับ กดไม่ยากครับยากตรงที่เราปรับแต่งให้มันสวย
เหงื่อแตกเลยว่ะขนาดเย็นนะเนี่ย
ตื่นเต้น
มันแบบเราเกรงกับมันนะ
<laughs>
ไม่ใช่ง่ายเห็นเขาขับที่แบบ เนียนๆไม่ใช่ง่ายเลย
อันนี้ขุดเสร็จแล้วครับกำลังกลบอยู่ แห่ ไหนต่อพี่
อันนี้แหละเอาไว้งี้เนาะ
อ่าแล้วแล้วแต่พี่ครับ อยากขับอยากเกียร์ไหมหรือว่าจะไว้งี้ได้หมดเลย
ไว้งี้ก็ได้ฮะ
เอาไว้งี้นะ ไปไงต่อพี่
ไม่รู้กลับแล้ว
ไม่รู้ อยากอยากกลับยัง
อยากกลับมาฮะ อ๋อไอแพดอยู่ในรถร้อนไหมพี่
ร้อน
เออแล้วเรากลับก็ได้อันนี้
ป่าป่าป่า
ประมาณนี้โอเคแล้ว
ไปครับ ลองเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านครับ
เราไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองคัน เล็ก
ผมว่าขี่เล็กๆก็ดีแล้ว
ต่อครับ <laughs> สงสัยชอบเล็กๆเมืองไทยชอบเล็กๆครับ
อุ้ยอันนี้มันสุดแล้วนี่หว่า